สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สืบสวนความจริงวันนี้เราจะไปดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เพิ่งจะออกมาล่าสุดกรณีการสั่งให้สสพ้นสมาชิกภาพ แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าปีนี้เป็นปีที่สสในสภานั้นถูกศาลสั่งให้พ้นสมาชิกภาพ สิบสอง คนไม่รวมคนล่าสุดก็คือคุณศิระเจนจาคะ จากหลายกรณีเราจึงยกให้ปีนี้เป็นปีแห่งการดาวดับของสสในสภา และถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา มีสสที่ถูกศาลตัดสิทธิ์ทางการเมือง และสั่งให้พ้นสมาชิกภาพ และกรณีล่าสุดก็คือคุณศิระเจนจาคะ ที่ศาลนั้นสั่งให้พ้นสมาชิกภาพครับคุณเกวลี
ใช่ค่ะ และรายล่าสุดก็คือคุณศิระเจนจาคะ ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นสมาชิกภาพการเป็นสสค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับว่าเป็นปีดาวดับของสสจำนวน สิบสอง คน หลังจากโดนคำสั่งศาลสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่สสด้วยเหตุที่โดนคดีแตกต่างกันไป ทั้งฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง คดีทุจริต คดีขัดขวางการเลือกตั้ง และคดีเรียกรับเงิน โดยไล่เรียงตามไทม์ไลน์ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งนับได้ว่าเป็นที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สสคนแรกที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลฎีการับคำร้องในคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี และศาลฎีกามีคำสั่งให้นางสาวปารีณาหยุดปฏิบัติหน้าที่ คนที่สอง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลฎีกามีคำสั่งคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ยื่นคำร้องกรณีนางสาวธนิการพรพงษาโรจน์ สสกทม พรรคพลังประชารัฐฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากการเสียบบัตรแทนกัน ศาลฎีกาพิจารณาแล้วเห็นว่าคำร้องพยานหลักฐานชัดเจนเพียงพอที่จะดำเนินกระบวนการพิจารณาไต่สวนข้อเท็จจริงต่อไปได้จึงมีคำสั่งให้รับคำร้องและให้ยกคำร้องของนางสาวธนิการที่ขอให้ศาลสั่งไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ผลของคำสั่งศาลฎีกาทำให้นางสาวธนิการเป็นสสรายที่สองที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำพิพากษาตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองสามห้า วรรคสาม คนที่ สามถึงห้า เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองประชุมพิจารณาสำนวนคดีที่อัยการสูงสุดยื่นฟ้องนายวิรัต รัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐและประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลกับพวกรวม แปดสิบเจ็ด คนในคดีทุจริตสนามฟุตซอลโรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมา องค์คณะผู้พิพากษาพิจารณาสำนวนแล้วมีคำสั่งประทับรับฟ้องซึ่งตามวิธีพิจารณาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองบัญญัติไว้ว่าหากศาลประทับรับฟ้องแล้วให้จำเลยยุติปฏิบัติหน้าที่เว้นแต่ศาลมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ภายหลังศาลฎีกามีคำสั่งประทับรับฟ้องทำให้นายวิรัตรวมถึงนางทัศนียารัตนเศรษฐ์สสนครราชสีมาพรรคพลังประชารัฐภรรยาของนายวิรัตและนางทัศนาพรเกตเมธีการุณสสนครราชสีมาพรรคพลังประชารัฐน้องสาวนางทัศนียาจำเลยร่วมในคดีทุจริตสนามฟุตซอลต้องยุติปฏิบัติหน้าที่สสทันที คนที่หก นายสำลีรักสุทธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยและเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติกรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายสำลีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ หรือไม่ โดยนายสำลีย้ายไปพรรคภูมิใจไทยหลังศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคอนาคตใหม่โดยขณะนั้นมีการอ้างว่ารับเงินเพื่อย้ายพรรค พรรคร่วมฝ่ายค้านจึงเข้าชื่อยื่นร้องไปยังนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งนายสำลีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สส นับตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย คนที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดคือนายชุมพลจุนใสสสชุมพรนายพุทธิพงศ์ปุณณกันนายอิสระสมชัยนายถาวรเสนเนียมสสสงขลาและนายณัฐพลทีพสุวรรณ เมื่อวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติโดยเสียงข้างมากหกต่อสามวินิจฉัยว่าผู้ถูกร้องทั้งห้าต้องคำพิพากษาศาลอาญาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาลอาญาเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสของผู้ถูกร้องทั้งห้าสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก นับแต่วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องทั้งห้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง นายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ สสมุกดาหาร พรรคเพื่อไทย กรณีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยการเรียกรับเงิน ห้า ล้านบาทจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแลกกับการผ่านงบประมาณซึ่งปปช.มีมติชี้มูลความผิดไปก่อนหน้านี้ วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลฎีกาอ่านคำสั่งคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ผู้ร้องศาลฎีกามีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยแล้วและไม่ได้มีคำสั่งเป็นอย่างอื่น นายอนุรักษ์จึงต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำพิพากษาตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองสามห้า วรรคสาม ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยและอ่านคำวินิจฉัยคำร้อง กรณีนายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ เป็นเหตุให้สมาชิกภาพ สสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก จากเหตุเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวันในคดีหมายเลขดำที่ แปดหนึ่งสองทับสองห้าสามแปด คดีหมายเลขแดงที่ สองสองหนึ่งแปดทับสองห้าสามแปด กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา โดยศาลวินิจฉัยให้นายศิระเจนจาคะ สสพรรคพลังประชารัฐ สิ้นสุดสภาพสส และให้จัดการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน สี่สิบห้า วัน ย้อนไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสสที่ถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ถูกศาลรัฐธรรมนูญ มีมติเอกฉันท์ เมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับคำร้องกกต.ปมนายธนาธรถือหุ้นสื่อวีลักษณ์มีเดีย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มีมติเสียงข้างมาก แปดต่อหนึ่ง ให้นายธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนายณวัฒน์ ต่อเจริญสุข สสเพื่อไทย ที่ต้องโทษคดีจ้างหวานฆ่า วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งรับวินิจฉัยคำร้องคณะกรรมการการเลือกตั้ง กรณีสถานะสส นายธวัฒน์ที่ต้องโทษคดีจ้างหวานฆ่า หลังศาลจังหวัดขอนแก่น ไม่อนุญาตให้ประกันตัว และนายณวัฒน์ถูกคุมขังในคดีจ้างหวานฆ่า นายกอบต.ขอนแก่นก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสสสคนดังอย่างกรุงศรีวิไล สุทินเผือก พรรคพลังประชารัฐ ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จากคดีคนใกล้ชิดใส่ซองงานศพ โดยเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง สั่งให้นายกรุงศรีวิไล สุทินเผือก สสเขต ห้า สมุทรปราการ พรรคพลังประชารัฐ หยุดปฏิบัติหน้าที่สส หลังกกต.แจกใบเหลือง กรณีคนใกล้ชิดใส่ซองงานศพ อีกคนที่ถือว่าเป็นดาวดับ คือนายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราช โดยเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายเทพไทยเสนพงศ์หยุดปฏิบัติหน้าที่สสนครศรีธรรมราช สืบเนื่องจากกกต.ขอให้ศาลวินิจฉัยสมาชิกภาพสส ของนายเทพไทยสิ้นสุดลงหรือไม่ หลังถูกลงโทษจำคุกสองปีและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปีคดีทุจริตเลือกตั้ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้องแล้วสั่งให้นายเทพไทยหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนครศรีธรรมราชจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย
นอกจากคุณศิระจะพ้นสภาพการเป็นสสแล้วนะคะ ยังถูกกกต.ดำเนินคดีอาญาที่มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท และถูกเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้ง ยี่สิบ ปีค่ะ คุณสุทธิรักษ์
ครับ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรานั้นจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าการเพิกถอนสิทธิ์สส เรื่องของคดีอาญาเรื่องของการละเมิดมาตรฐานจริยธรรมก็เป็นเรื่องสำคัญที่สสนั้นจะต้องยึดมั่นเพราะว่ามีบรรทัดฐานของคำวินิจฉัยเอาไว้อยู่แล้ว ในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการต่อสู้ของครอบครัวหนึ่งครอบครัว ต่อสู้กรณีที่ลูกชายนั้นถูกคลุมถุงดำ ล่าสุดนั้นพวกเขาต่อสู้ในคดีทางแพ่งฟ้องร้องสตช ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อชดเชยความเสียหายให้กับครอบครัวครับ